สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้วันหยุดเนาะก็ออกมาไปซื้อของแล้วก็เลยแวะเนาะจ้าพอดีใบไม้เปลี่ยนสีงามๆเนาะจ้าแต่ว่าอากาศก็หนาวๆเนาะทุกคนแค่นี้ก็เลยแวะพอดีตรงนี้ ตรงนี้เขาเป็นที่สำหรับตกตกปลาเนาะจ้าทุกคน นี่แหละจ้าแค่นี้อยู่นะจ้าทุกคนนี่เนาะ นี่แหละเขาเอิ่นตกปลาเนาะจ้า Angelpark ก็คือที่สำหรับตกปลาเนาะทุกคนกะมื้อนี้วันเสาร์เนาะ คนก็จะมาตกปลากัน เขาก็จะมี สระสำหรับตกปลาก็ต้องเสียตังค์นะจ๊ะทุกคน ต้องเสียตังค์เนาะทุกคน ต้องจ่ายตังค์แล้วก็ต้องมีใบ คนก็มาหลายอยู่เนาะจ้ะก็ต้องมีใบไอ อนุญาตนะจ๊ะในการตกเนาะทุกคนทำ ถ้าบ่มีใบอนุญาตการตกปลาเขาก็บ่ให้ตกทุกคนกะเด็กน้อยเนาะเสาร์อาทิตย์บ่มีหม้องใดไปก็จะมา จั่งซี้เนาะจ้ะ บรรยากาศสวยงามก็คนก็มาหลายอยู่นะจ๊ะถือว่าหลายเนาะจ้ะ เพราะว่า ก็เด็กน้อยเนาะเสาร์อาทิตย์บ่รู้ว่าสิไปไสอากาศบ่ดีเนาะจ้ะเขาเจ้าก็จะ มาจ่ายเงินเนาะนี่แหละจ้ะบรรยากาศก็จะเป็นแบบว่าใบไม้ เปลี่ยนสีเนาะทุกคนอืมก็ได้ขนของมากินมาหยังกันจั่งซี้เนาะจ้ะดูสิก็จะเป็นแบบว่า สำหรับให้คนมาตกปลาเนาะจ้ะทุกคนเห็นบ่ คนก็จะหลายอยู่นะ จากปกติคนเยอะแต่ว่าวันนี้เนาะมีวัน ก็วันหยุดบ่รู้ว่าจะไปไสเนาะจ้ะอืมก็เห็นไหมน้องคนนี้ก็จะเตรียมอาหารมานั่งกินเขาจะอยู่เบิดมื้อเลยนะจ๊ะ อยู่ทั้งวันเนาะจะมีหลายแสดงว่าเขาเปิด เปิดเฉพาะสระนี้เนาะเขามีหลายสระด้วยจ้ะทุกคนเห็นบ่ไกลๆนู่น เขาก็จะมีเนาะทุกคนนี่แหละ บรรยากาศก็จะเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะซูมออกไปไกลๆก็จะงามนะทุกคนเสียดายวันนี้อากาศไม่ดีเนาะแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า หนาวด้วยจ้ะหนาวด้วยจ้ะทุกคน เดี๋ยว Kenny จะให้เบิ่ง บรรยากาศรอบๆเนาะจ้ะเป็นคลองเป็นริมแม่น้ำทุกคน เนาะเขาก็จะย่างไปเลย พอดีแค่นี้แวะถ่ายรูปนิดนึงเนาะจากคลิปหมด <laughs> คลิปหมดทุกคนต้องหาคอนเทนต์นิดนึง ก็เลยพอดีไปซื้อของมากับพานมาเนาะจ้ะทุกคน นี่แหละจ้ะเขาเจ้าก็จะมาทำความสะอาดมี <laughs> เดี๋ยวแค่นี้จะซูมให้เบิ่งนี่บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ทุกที่นะจ๊ะสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะจ๊ะเขาก็จะมีห้องน้ำเนาะทุกคนสำหรับคนมา ตกปลาเนาะทุกคนนี่แหละบรรยากาศเนาะจ๊ะ เห็นบ่จ้ะนี่งามอีหลีเด้อทุกคนเห็นบ่นี่ บรรยากาศก็ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีฤดูใบไม้ร่วงก็จะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเห็นบ่ทุกคนแบบสระน้ำนะจ๊ะนี่ ตรงนี้แสดงว่าเขา เขาไม่ได้ไม่ได้ปล่อยให้ให้ตกเนาะทุกคนบ่ได้ปล่อยให้ตกปลาเนาะ นี่แหละจ้ะบรรยากาศก็จะมีเก้าอี้เนาะใบไม้เปลี่ยนสีก็จะเป็นจั่งซี้จ้ะอู้ต้นสนต้นนี้ ต้นสนต้นนี้ใหญ่สูงอลังการแฮงจ้ะทุกคนงามเนาะ นี่ละจ้าเดี๋ยวกะเนาะเดี๋ยวฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะทุกคนก็ขอบคุณทุกๆคนสำหรับกำลังใจเนาะจ้าที่เป็นกำลังใจแค่นี้แค่นี้ว่ามีคลิปเนาะก็เลยเอาบรรยากาศมาให้ชมอากาศจะหนาวจะเบิ่งมือหนาวเนาะทุกคนขอบคุณจ้า Have a nice weekend บ๊ายบายจ้า